เราจะไปอบจ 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 ไปวะ ยกขึ้นไป เราจะไปอบจ เราจะไปอบจ เรา
ครับวัตถุประสงค์ที่เรามาวันนี้ก็คือ เนื่องจากว่ากฎหมาย ได้ ไม่มีกฎหมายให้พวกเรา ถ่ายโอนนะครับ ก็คือกฎหมายพรบกระจายอำนาจตั้งแต่ปี 2542 แล้วก็การถ่ายโอนไม่ประสบผลสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ มี ที่ถ่ายโอนเพียง 84 แห่งทั้งประเทศนะครับ พอดีช่วงหลังมาก็จะมีการถ่ายโอนไปอยู่อบจ.ซึ่งเป็นองค์กรท้องถิ่นขนาดใหญ่ ก็มีพวกเราถ่ายโอนทั้งประเทศ 3,000 กว่าแห่งนะครับ สมัครใจถ่ายโอน 3,000 กว่าแห่ง แล้วก็ศรีสะเกษของเรานี่มีสมัครใจถ่ายโอน 117 แห่ง แต่ได้รับการอนุมัติจากมติที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 15 เพียง 13 แห่งนะครับ ซึ่งมันขัดกับเจตนารมณ์ของกฎหมายที่จะให้มีการถ่ายโอน พวกเราก็เลยมีจัดกิจกรรมขึ้นในวันนี้ครับ
ครับผม
ปล่อยให้ท่านเลยครับ ปล่อยให้ท่านเลย
ปล่อยท่านเลยดี
จังหวัดจะรับหนังสือข้อเสนอส่วนนี้นะครับ แล้วก็นำเรียนส่วนกลางให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าผลความก้าวหน้าเป็นอย่างไรก็ต้องตามดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าจังหวัดมีหน้าที่เพียงรับแล้วก็ส่งต่อเพื่อให้ระดับนโยบายไปดำเนินการเท่านั้นเองนะครับ
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้เราก็ เตรียมการมานานพอสมควร นะครับ ซึ่งกฎหมายนะฮะ เขาก็ให้ ทางเรานี่ถือปฏิบัติอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมีกฎหมายนะฮะการเตรียมการก็ย่อมที่จะต้องเกิดขึ้นนะฮะและผมมองว่า ด้านสุขภาพ นะฮะซึ่ง จริงๆแล้วก็เป็นคนในท้องถิ่นของเรา นะฮะ เป็นคนในท้องถิ่นของเราเมื่อท้องถิ่นของเรา ต้องการที่จะ เข้าไปดูแลเองนะฮะ มันก็คงไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไร และก็เชื่อว่าน่าจะทำได้ดีกว่าด้วยนะฮะ เพียงแต่ว่าเราไม่มีอำนาจตรงนั้นนะฮะที่จะบอกว่าคุณต้องมาหรือไม่มายังไงนะแต่ขั้นตอนต่างๆอบจ.ศรีสะเกษผ่านเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคณะกรรมการกระจายอำนาจได้ประเมิน ผลการประเมิน ก็ทราบว่า อยู่ในระดับดีเยี่ยมนะ ระดับดีเยี่ยมนี่ก็สามารถที่จะ รับการถ่ายโอนจากรพ.สต.ได้ทั้งจังหวัดนะฮะแต่เพียงแต่ว่าผมคงไม่เอาถึงขนาดนั้นเอาเฉพาะ ที่เขาสมัครใจที่จะมานะฮะเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรนะเขาจะมา เราก็ยินดีที่จะรับ